ผู้หญิง วันนี้ เติมรักให้โลกสดใส เติมสิ่งใหม่ๆ ให้กับสังคม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับโลกเรา ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับคุณ
อ้าวกลับมานะคะ เป็นเรื่องสุขภาพอย่างที่บอกไปเป็นเรื่องของผ้าอนามัย
ค่ะ ยังไง
อย่างที่เรารู้กันเป็นยังไง เป็นแบบมีปีกกับแบบสอด
เออต้องบินสิต้องบิน
ใช่ไหม ต้องบินนะแล้วผู้ชายจะงงมากเวลาฝากซื้อผ้าอนามัยแบบเอาแบบมีปีกนะคะย้ำ
เออช่วยเราได้
<laughs> เขาก็จะแบบมีปีกโอเคต้องท่องอะไรอย่าง
เออ
งง
แล้ว
เงี้ยนะ
ไปเลย
มีหนามีบางมียาวอะไรอีก
มีเยอะแยะ
สำหรับกลางคืนกลางวัน
เออ อ่า
ใช่ วันนี้คุณหมอก็เลยมาเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แพทย์หญิงสิรินาถนุชนาถสูตินารีเวชโรงพยาบาล Samitivej สุขุมวิทบอกเลยค่ะ บอกว่าผ้าอนามัยหลักๆ มีแบบแผ่นแบบสอดนะคะผู้หญิงหลายคนมีอาการแพ้ผ้าอนามัยคือเป็นผื่นคันแล้วก็ต้องสังเกตตัวเองด้วยนะว่าใช่ยี่ห้อไหนแล้วไม่แพ้หรือใช้ยี่ห้อไหนแล้วแพ้
อืม เออเออ เออ เออ
ไม่ควรเปลี่ยนยี่ห้อบ่อยเพราะเชื่อคำโฆษณานะคะ
เออเออเออ
เลือกดูยังไงต้องดูวันหมดอายุก่อนดูแพ็กเกจที่สะอาด
อ๋อมันมีวันหมดอายุด้วยเหรอ
มีวันหมดอายุด้วย
ตรงไหนยังไง
สินค้าทุกชนิดต้องมีวันหมดอายุนะคะ
อ๋อเหรอฉันไม่เคยรู้เลย
คุณกะละแมคะ นี่ไงนี่ไงต้องย้ำนะดูนะคะ ดูแล้วก็แพ็กเกจไม่ฉีกขาดไม่ถูกแกะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าถ้าอนามัยเก่าหรือมีเชื้อโรคเข้าไปสำคัญไหม
เออสิ
เข้าไปที่ช่องคลอดเราสิ
อืมอืม
แล้วก็การซึมซับการยืดหยุ่นของสำลีก็จะไม่ดีด้วยถ้าเกิดมันถูกแกะนะคะ ไม่ควรเก็บผ้าอนามัยในที่อับชื้น
อืมอืมอืม
เช่นห้องน้ำ
อ้าวเหรอ
เมื่อแกะออกจากห่อแล้วต้องอยู่ในตู้ที่มิดชิดแล้วก็กันแมลงหรือว่าสัตว์ที่มีเชื้อโรคด้วย
ตายแล้ว เออ
ค่ะ
นะคะ
เออ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงไว้ในห้องน้ำนะ
ใช่ก็อยู่ใต้ซิงค์อ่ะ
นั่นแหละ ก่อนใส่ผ้าอนามัยล้างมือทุกครั้งด้วยนะคะ เปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆ 4 ชั่วโมงสำหรับคนที่มีประจำเดือนมามากก็เปลี่ยนสัก 1-2 ชั่วโมง
อืม
หลายคนบอกว่าอุ้ยผ้าอนามัยเดี๋ยวนี้นะคะ คุณหมอเขามีแบบว่าซึมซับยอดเยี่ยม
เออเออเออ
คุณหมอบอกจะซึมซับยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ต้อง 4 ชั่วโมงเปลี่ยนเพราะ
เออต้องเปลี่ยน
ประจำเดือนมีแบคทีเรียมากมายนะคะ
เอ อ
ส่วนผ้าอนามัยแบบสอดเริ่มเป็นที่นิยมค่ะ เพราะว่าเป็นสำลีอัดแท่งวิธีใช้คือสอดเข้าไปในช่องคลอด ข้อดีคือคล่องตัวไม่อับชื้น แต่ข้อเสียคือติดเชื้อได้ง่ายกว่า เปลี่ยนทุก 4 ชั่วโมงเหมือนกัน
อืม อืม
ฟังเสียงคุณหมอค่ะ
พอมันหมดเกลี้ยงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยทั่วไปนะไม่แนะนำก็คือให้ปกติไม่ต้องใส่ให้มันโปร่งๆคือมันมีมาสำลีมาลองอีกชั้นหนึ่งอ่ะมันก็มีสมมติว่ามีตกขาวอะไรเนี่ยมันก็จะอับชื้นแล้วก่อแบคทีเรียได้ง่ายก็คือตามหลักแล้วไม่ได้ควรจะต้องใส่แผ่นรองผ้าอนามัยตลอดเวลาตอนที่เราที่ไม่มีประจำเดือนใส่แค่ช่วงตอนที่มีประจำเดือนใกล้ๆจะหมดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความสะอาดแค่นั้นก็พอ
เอามาฝากผู้หญิงหลายคนคุ้นเคยเพราะว่าเป็นกันทุกเดือนบางทีก็มองข้ามไปนะ
ค่ะ
ผู้หญิง วันนี้ เติมรักให้โลกสดใส เติมสิ่งใหม่ๆให้กับสังคม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับโลกเรา ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับคุณ